สวัสดีครับพบกับผมเสี่ยตะวันฟักทองแดนอีสานนะครับ เอฟ ซี อาจจะคิดว่าผมหายไปไหนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลง YouTube นะครับ หรือว่าทำคอนเทนต์อะไรต่างๆให้ชาวสวนได้ดูได้ติดตามนะครับผม ก่อนแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับผมอยากให้ชาวสวนที่เห็นคลิปผมทุกคลิปนะครับให้กดไลค์กดแชร์นะครับมันจะเป็นข้อมูลหรือว่าเป็น ข้อคิดหลายๆอย่างนะครับทุกคลิปที่ผมลงนะครับผมจะทำให้ ชาวสวนหนึ่งนะครับ รู้ทันตลาดนะครับสอง รู้เทคนิคการปลูกการผลิตการคัด หลายๆอย่างนะครับผม ถ้าข้อแรกนะครับเราเป็นสวนมือใหม่นะครับอย่างน้อยก็ต้องให้รู้วิธีการคัด วิธีการ ค้าขายนะครับ มันจะทำให้พ่อค้าชาวสวนค้าขายกันแบบไม่มีปัญหานะครับ ชาวสวนทำผลผลิตออกมาก็อยากได้ กำไรอยากได้ผลผลิตเยอะๆ พ่อค้านะครับ มาซื้อฟักทองก็อยากได้ฟักทองเกรดดีๆสวยๆนะครับเพื่อส่งสู่ตลาดนะครับผม แปลงนี้นะครับเขาทำห้าสิบไร่นะครับผม ทำแบบ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติจริงๆนะครับขี้ไก่ไม่ได้ลงสักรถเลยครับพื้นที่ห้าสิบไร่นะครับ แกก็ใส่ปุ๋ยน่าจะประมาณไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ สอบนะครับผสมดอกแค่วันเดียวนะครับแกยังไม่มีข้อมูลเรื่องการผสมดอกไม่มีอะไรนะครับแต่ฟักทองนะครับ มียันสิบสามโลนะครับ ส่วนมากนะครับพื้นฟักทองแกจะอยู่ที่เจ็ดแปดนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีข้อมูลมีวิธีการดูแลคือ ตัดกิ่งนะครับแต่งลูก ผสมเกสร การเพิ่มขี้ไก่นะครับใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรให้เต็มที่ผมบอกเลยฟักทองแปลงนี้น่าจะ ห้าสิบไร่เนี่ยน่าจะมีสองร้อยตันนะครับจากดู ดูจากความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ แล้วก็คนงานของแกพร้อมทุกอย่างนะครับ เนี่ยยังมาวันนี้นะครับมาตัดเนี่ย ใช้คนงานก็ประมาณยี่สิบเกือบสามสิบคนนะครับผมดูแล้ว ว่าการทำฟักทองนะครับมันจะจะออกมาได้สวยนะครับต้อง คนงานพร้อมทุนพร้อมแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ เอายังไม่อะไรมากมายนะครับเนาะผมก็เริ่มแจ้งเปิดฤดูฟักทองนะครับ คือมาแปลงนี้ถ้าคัดนะครับ ของที่สวยนะครับซื้ออยู่ที่ สิบบาทนะครับคัดห้าโลนะครับ แต่ชาวสวน มันก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับลูกเล็กลูกอะไรมันก็มีบ้างนะครับชาวสวนก็ไม่ ไม่กล้าคัดนะครับ ก็เลย เอาแบบว่า ซื้อรวมนะครับรวมสวยนะครับ แปดบาทนะครับ รวมสวยนะครับ ผมให้สวนเราเข้าใจนะครับ คือรวมสวยจะสามกิโลขึ้นนะครับ นี่คือรวมสวยนะครับสามโลขึ้นไม่ไม่เบี้ยวนะครับ ไม่เบี้ยวไม่เน่าแก่นะครับ รูปทรงดีนะครับ ครับผมจะให้ดูนะครับ ข้อดีของสี่สองหกนะครับ เขาจะขึ้นลอนขึ้นคูแล้วก็น้ำหนักเยอะ ทำ ผลผลิตได้เยอะต่อ ไร่นะครับผม แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
เอาแล้วแล้วเธอ เธอจะกลับบ้านวะนี่สู แต่เดียอยู่น้ำไผ
ดูนะครับ อย่างลูกนี้ก็มีสิบโลขึ้นนะครับ ดูเนื้อนะครับ
มึงกินเหล้าเด้มึงห้าม
ความแน่นนะครับ แล้วก็รูปทรงนะครับ ขึ้นไหลขึ้นคูดีนะครับ นี่เป็นฟักทองของเจียไต่นะครับ จะเป็นสี่สองหกนะครับ จะเป็นฟักทองที่ ชาวสวนนะครับ ที่มืออาชีพ บอกได้เลยว่ามันจะเป็นหนึ่งในใจของชาวสวนที่มืออาชีพนะครับ เขาจะทำชอบทำ พันธุ์ทองอภัยสี่สองหกนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ส่วนมากนะครับ จะเป็นที่ ภาคใต้นะครับทำผลผลิตออกมาดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นอีสานเรา ก็จะเป็นเขตสระแก้วนะครับ อุบลร้อยเอ็ดนะครับ ที่ทำออกมาได้สวยนะครับ บุรีรัมย์อีกจุดนะครับทำสี่สองหกนี่ได้สวยนะครับ พื้นที่อื่นผมก็ไปซื้อนะครับ ก็มีทำได้สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ดูแล้วมันก็จะน่าจะเหมาะกับทุกพื้นที่อยู่ที่ว่า ชาวสวนจะทำได้ไหมและความเข้าใจของชาวสวนได้ขนาดไหนนะครับ ครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ จะเอาแค่ เรื่องราคานะครับ และวิธีการคัด รูปทรงที่ชาวสวนถามปัญหาเรื่องการคัด ข้อดีของ ทองอภัยสี่สองหกคือลูกจะโต แต่ ลูกที่หลุดไซส์เขาจะเบี้ยวเยอะ มี มี ลูกที่มีตำหนิเยอะพูดง่ายๆถ้าน้ำขาดปุ๋ยไม่ถึงเนี่ยคือจะมีปัญหาเรื่องการคัดนะครับ แต่ถ้าทำได้สวยและมั่นใจตัวเองว่าทำได้สวยเนี่ยคือ สี่สองหก ดีสุดนะครับผมในการ
ไม่ได้เลยนะ
ทำฟักทองออกส่งตลาดนะครับ มันจะถ้าช่วงราคาดีนะครับ บอกเลยว่า
เบอร์อัดเราจุงหน่วย
เบอร์ใหญ่เนี่ย
เนี่ยมอกคน
พ่อค้าเขาจะสู้ราคาครับ เบอร์เบอร์ใหญ่เนี่ยคือเกรด A ขึ้นไปมันจะห้าโลขึ้นไป แต่ไม่ใช่ว่ามีแค่ห้าโลหกโลนะครับ นี่ไม่สามารถเป็นฟักทองเกรด A ได้นะครับ ฟักทองเกรด A ก็คือ ห้าโลขึ้น แต่มีเจ็ด แปด เก้า หรือสิบให้มีใน ในแปลงนะครับ หรือว่าในรถคันหนึ่งที่เรา ขนส่งให้กับปลายทางหรือว่าแผงนะครับ ต้องมีพื้นใหญ่ให้เขาด้วยนะครับ ฟักทองเราถึงจะบอกว่าเป็นเกรด A นะครับ ผมก็ไปเจอปัญหามาหลายเจ้าหลายที่นะครับ บอกว่าเสียครับ ไหนบอกว่าคัดแค่ห้ากิโล ฟักทองหนูมันก็ห้าโลหกโลนี่ทำไมไม่ได้เป็นเกรด A ครับ ได้เป็นครับ แต่ราคามันไม่สามารถจะให้ได้เต็มที่เท่ากับราคา ของแปลงไหน สวนไหนที่มีเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ให้เห็นนะครับ มันเป็นตัวทำกำไรของแผงนะครับ เบอร์พื้นใหญ่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ข้างหลังนะครับ ว่าตอนนี้คนงานเขาทำยังไงกันนะครับ